สวัสดี FC ตอนเที่ยงนะคะ วันนี้ครอบครัวมุกตาพาเพลินก็ ขอบพระคุณพี่แหม่มเยอรมันนะคะ ที่เลี้ยงข้าวเนาะเนี่ยนะคะ หลังจากดูแลนะคะ โครงการ รอคุณเตี้ยนะคะ คุณเตี้ยก็ไม่ว่างอยู่เนาะนะคะ ก็เลี้ยงข้าวเอาแอลน้องมุกตากับดีเดย์นะคะ ไปกินข้าว หนูจะเอาอะไร
จาก ปัง
เดี๋ยวแม่ดูก่อน น้องมุกตาก็นั่งกินขนมก่อนนะตอนนี้วางกับพื้นเลยบ่ลูก <laughs> ตอนนี้เราก็จะไปทำคลิปก่อนนะคะ ตอนนี้ลง ไม่ถ่ายดินเฉยๆดินก็ถมนะคะ ให้พี่แหม่มเยอรมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็10 รถเนาะนะคะ ก็สิ ไอ้ทางลงมองเดียวหรือว่าจะปลูกสารนะคะ FC นะคะปลูกสารนะคะ ทำสารเนาะเหมือนที่นาลุงนะคะ ครับ แม่ไม่ได้ไปไหน ตอนนี้คุณเตี้ยไม่อยู่นะคะ ไปพักที่บ้านสามแยกก่อนเนาะนะคะ เพราะว่าทางนู้นก็ทำงานปลูกมันเหมือนกันนะคะทำให้เสร็จก่อนถึงจะมาพักที่นี่กับเรานะคะ เอากับดีๆก็ดูแล ช่วยกันนะคะ ไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณพี่แหม่มเยอรมันนะคะ ที่เลี้ยงข้าววันนี้สำหรับครอบครัวเราเนาะนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะ นี่ เฮ้ย อะไร
หนูเนี่ยจะตรงน้องหมาค่ะ
ใคร
น้องหมาเนี่ยตรงนี้
น้องหมาใคร
น้องหมานี่อย่าเล่น
น้องหมาอย่าเล่นทำไมไม่ให้น้องหมาเล่น
ไม่
ไปกินน้ำสิ
นี่ไงเห็นไหม
ใช่ ว้าวยากทั้งคนทั้งหมา
ใช่
คนก็พูดยากหมาก็พูดยาก
พี่อย่าเล่นอันนี้นะ
ดูสินะ
ไม่ได้ แต่คนพูดหญิง เนี่ยอันนี้ของ ครู
ใคร
ไม่ได้
นะคะ ดูแลช่วยกันเนาะนะคะ เพื่อนมาวางเขาก็เบิ่งเพื่อนได้แล้วนะคะสำหรับฝั่งสวนยางของเรานะคะ FC ค่ะนะคะสำหรับโครงการนะคะ น่าจะ โอ้โหยาวๆนะคะลงโครงการนี้นะคะโครงการนี้ยาวมากโอ้ยนะนอนกลางวินได้เลยเอาว่า คุณนะมึงเนี่ย
อันนี้เหมือนหนุ่มเลยคุณแม่ครับเหมือนหนุ่มเลยอ่ะ
ไหน
เหมือนหนุ่มมากก็ให้ดูนะ
ใช่ไหม ใครดูนะใครดูนะ
ให้
บอกกับบริษัท
แล้วก็ทำนี้
อ๋อทำอย่างนี้เหรอโอ้โหน้องมุตาโหนได้ด้วยโอ้โห
ต้องมันครับ อันนี้ต้องมือจุด
สุดยอด สุดยอดเลย
ต้นมันออกก็กลายแข็งแรง
โอ้ออกกำลังกายแข็งแรงด้วย
ใช่
ทำอย่างนี้อ่ะมันจะทำให้แข็งแรงใช่ไหมลูก
ใช่แข็งแรง กินข้าวก็แข็งแรงได้
เก่ง
ได้
ค่ะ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  อ่ะดานุนก็
อัน
วางท่อเนาะนะคะ
นี้ลำ
ลำไงลำไงเถิดเทิงเถิดเทิงเถิดเทิง
แม่นะทำที่ พระเจ้าทำสี
เมเตียทำสี
ใช่
ไส้เบ้าง
ใช่ อันนอันนี้ รถที่
ไป
รถบัส
นะคะลงเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ดันนะดันให้มันเป็น
อันนี้
พื้นที่เดียวกันเนาะนะคะ
คุณแม่ครับแม่ครับนี่
ค่ะ รถใคร
รถ
รถคุณยายแหม่ม
ไอแมม
แล้วคุณยายแหม่ม
รถไอแมมใช่
หนูจะมาทำอะไร
ทำที่นอน
ทำที่นอนคุณยายแหม่มจะทำที่นอน
รถจะทำที่
ไว้นวด
ไอแอม
ไว้นวด
นวด
ไว้นวดคน
นี่
ไปคนมาไว้นวดแขก
คุณแม่ครับ พัง
ไว้นวดลูกค้าฮะ พังโอ้ยไม่ใช่มันเป็นเอกลักษณ์มันไม่ได้พัง
รถพังไปแล้ว
มาจักเพิดจักคนน่ะเนอะ
รถพังมันเป็นไงอ่ะคุณรถ
ทำให้เป็นแบบนี้เฉยๆมันไม่ได้พัง มันเป็นแนวแบบนี้ เอกลักษณ์แบบนี้ ไป
ใช่สีรถสีแดง
เราไปเราทานข้าวกันนะคะตอนนี้ก็พ่อค้ากำลังหุงข้าวอยู่เนาะนะคะเราก็เลยมา
คุณนะครับแม่ครับ
รีวิวนะคะ ว่าตอนนี้ดินได้ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ10 รถนะคะ
คุณแม่
ค่ะนะคะ ดูแลช่วยกันกับคุณเตี้ยนะคะจะได้ไม่เหนื่อยเนาะนะคะ เพิ่นบ่มาเขาก็เบิ่งให้เพิ่นได้นะคะ
คุณแม่ให้หนูนะ
ค่ะเอาเบิ่งเพิ่นแน่เบิ่งเพิ่นแน่
เนี่ยนะ
อ่ะเจะคิวแม่หน่อย
คุณแม่ครับ
ครับ
นี่โนเน่น
นอนนี่เหรอ
วันนี้เน่นอีกแล้ว
นอนนี่เล่นอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
พูดไม่ฟังนอนนี่นี่นอนนี่นี่พูดไม่ฟังเลย มุกตาพูดฟังไหม
ไม่เอา ตัวที่เราหมกอ่ะหนูนี่ไม่ฟังได้
เอ้ยบอกคือผลฟังความเห็นนะ
ใช่ ว้าย
เฮ้ยใครมา
เอ้ย
ใครมา พี่พลอย
พี่พอ
อันนี้เป็นการหยอกล้อกันนะคะไม่มีอะไรนะคะ เด็กไม่กลัวแล้วค่ะนะคะเพราะน้องหมาเราก็มีแค่เห่านะ อ๋อมาซื้อลูกชิ้น จาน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  น้องน้องน้องมุกตา โอ้ยมากันได้เนาะ3 คนเนาะโอ้ย นางรำนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณค่ะ